ขั้นตอนแรกก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่จะผสมเป็นปุ๋ยเกล็ดครับ นะครับ ก็นำหัวดูดน้ำครับจากระบบเวนจูรี่ครับจุ่มในปุ๋ยที่เราผสมแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือการตีหัววาล์วนะครับ เพื่อให้ระบบเวนจูรี่ทำงานครับ ในการดูดปุ๋ยเข้าในระบบแปลงสวนแปลงผักแปลงทุเรียนนะครับ ครับระบบเวนจูรี่ก็กำลังทำการดูดปุ๋ยครับ จากปุ๋ยที่เราผสมไว้นะครับ เข้าสู่ระบบน้ำ เห็นไหมครับ เมื่อปุ๋ยเข้าสู่ระบบน้ำนะครับ ก็จะไปสู่นะครับ แปลงทุเรียนนะครับ หรือว่าแปลงผักนะครับที่เราได้ ปลูกเอาไว้นะครับ โดยเราไม่ต้อง เสียเวลาในการไปใส่ปุ๋ยทีละต้นนะครับ ปุ๋ยก็จะไปทั่วถึงทั้งสวนเลยครับ